เพราะว่าตึกมันรอ
คือมันร่มรื่นมันร่มเย็น
ทุกคนคะและนี่ก็คือ ตึกที่ Riot อาศัยอยู่ในโรงเรียนว่า
ไม่ใช่
ตึกที่ Riot อาศัย
ออฟฟิศออฟฟิศออฟฟิศ
ที่อาศัยอยู่
office Riot อยู่ที่ตึกแห่งนี้ค่ะ
ว้าว
คือข้างล่างเนี่ยบรรยากาศดีมากนี่ยังไม่เข้าออฟฟิศนะ
อ้าว ว้าว
แค่บรรยากาศข้างล่างก็คือแบบดีมากๆแล้วนะคะแบบมีน้ำแล้วก็มีต้นไม้เยอะมากคือบรรยากาศร่มรื่นมากเหมาะกับการแบบชิลมาทำงานแล้วก็แบบว่า refresh refresh ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบ มันดีนะ เออ นี่แล้วก็มีที่อยู่อาศัยอยู่ด้านบนด้วยนะคะ ซึ่งเราแอบถามแล้วว่า เอ้ย คอนโดแถวนี้เนี่ย ราคาประมาณเท่าไหร่เขาก็บอกค่าเช่าก็ประมาณ 3-4 แสนต่อเดือนนะคะสำหรับ
ว้าว
ใช่ ค่าเช่า3-4 แสนต่อเดือนที่นี่นะคะ
ว้าว
เพราะว่ามันร่มรื่นแล้วมันดีมาก แต่ว่าก็ไม่แปลกใจ เพราะว่าการมีห้องห้องหนึ่งในใจกลางเมืองมันก็แพงเหมือนกันนะในสิงคโปร์นะคะ
อืม
เพราะว่ามันค่าเงินแพงอะทำงานก็เหนื่อย แต่แลกมาด้วยแบบอากาศดีๆ ต้นไม้เยอะ การดูแลคมนาคมดีก็คือแพทว่าแม่ง work มากเลย
ใช่อ่ะไปดูอินเสิร์ต
ชนเลน
บ๊ายบายบ๊ายบายเอ้ย เต้นเต้น
เรากำลังจะขึ้นไปออฟฟิศ Riot กันแล้วค่ะทุกคน มาดูสถานที่ทำงานว่า
อืม
สถานที่ทำงานเนี่ยเป็นยังไง แล้วพนักงานเนี่ยใช้ชีวิตยังไง ถึงได้ผลิตผลงานที่ดีเยี่ยม ดีเยี่ยม
ดีเรียบ
ดีเยี่ยมขนาดนี้มาให้เรานะคะ <laughs> ไปดูกัน
เร็วจ้า
รู้สึกมือแบบ
คือถ้าเกิดติดสแกนเข้ามามันจะ auto 20 auto ว่ามัน bug นิดนึง สองชั้น มีชั้น 20 แล้วอีกชั้นหนึ่ง มันนี่เป็นชั้นที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่
อืม
อีกอันหนึ่งเก่ากว่าประมาณแบบครึ่งปีอะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราต้องการที่จะสร้างออฟฟิศเพื่อเฉลิมฉลอง Arcane
อ๋อ
เราจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นธีมของ
ใช่ทีม Arcane ค่ะ
Hextech
ใช่ Hashtag
ใช่ Hextech
เป็นสีฟ้า
ใช่ ซึ่ง Hextech ตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นเมืองเหมือนเมืองอะไร
ชื่อเมืองอะไรวะ
พิทโทเวอร์
Piltover Piltover นี่ ST
หนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
TFT Player
แน่ <laughs> ทีม player ฮะใช่ครับก็จะเป็น base ของเมืองพิวโรเวอร์เนาะ
Piltover ข้างบน
ใช่เพราะฉะนั้นพิวโรเวอร์ตรงเนี้ยก็จะค่อนข้าง
อย่าบอกนะว่าข้างล่างคือซอน
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
อ่ะ
เฮ้ยแต่แบบเราแอบเห็นว่าชื่อห้องมันเป็นเจส
ใช่ถูกต้องเฮ้ยตาดีมาก
ห้องเจสเหรอ
ชื่อห้องเป็นเจส
เพราะฉะนั้น Riot จะมีตรงนี้ก็คือว่าพอมาเป็นออฟฟิศ
เมตาอยู่นะ
นี่คือห้องประชุม เพราะฉะนั้นการที่เราจะ designate ห้องประชุมคือเราต้องมีชื่อของห้องประชุม ห้องประชุมของ Riot จะเป็นชื่อของแชมเปี้ยน
อืม
แต่ลองสังเกตว่าแชมเปี้ยนทุกตัวมาจาก Piltover หมด
ใช่ เซราฟีนเอสเรียล เค
คิดลีน
เค
ที่ LA คือมีหมดเลยแบบ Freljord อะไรเงี้ยเจ๋งมาก อันนี้ก็เป็น Piltover เนาะก็จะเป็น
เฟลหยอดเนี่ยคนไทยเรียกปัจจอด
ประจอน
พระเจ้า
ไปจอ
อันนี้คือ hallway ที่ เราต้องการที่จะขอบคุณ community แล้วกัน ไม่มี community ไม่มี Riot ถูกไหม
โอ้ใช่
ก็จะเอา fan art ตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยของ Riot อะมาให้ Riot เดินผ่านแล้วได้ดูกันให้ remind ว่าแบบท้ายที่สุดอะ พวกเนี้ยคือคนที่สำคัญ
เราใส่ใจนะคะ
อืม
ทีมงานเราใส่ใจค่ะ
ใช่ไหมนี่มีคนไทยเลย
ว้าว
เออ
ตอนช่วงสงกรานต์
นี่ไงไทยแลนด์
ใช่ช่วงสงกรานต์ก็จะมีงานไทยเยอะ
ใครที่เป็นสายวาด
นี่ไง จะได้แบบอุ้ยภูมิใจ
อืม
โอ้ยน่ารักอ่ะ
มาอยู่จริงๆนะตึกไรหอเลยนะเนี่ย
ใช่ว่าบางคนอาจจะบอกเอ๊ะเอาไปออกที่ไหนนะที่นี่แหละครับ
ไม่ตอนคือตอนแรกเขาก็จะมีแบบประกวดชนะไม่ชนะอะไรก็ว่ากันไป แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะแบบการที่อยู่ทำอะไรก็ตาม Riot ค่อนข้างที่จะแบบให้คุณค่ากับมัน
จะร้องไห้แล้วอ่ะอุ้ย
เยี่ยม มันดีมันดีมาก
มันดีมาก
มันลดเนาะ
มัน
เลิศเนาะ
มันอุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้ออกอากาศ
ได้ไหมอ่ะ
เอ๊ะ
มันเลิศ
เอ๊ะ
มันเริ่มเมื่อกี้คือได้ปะ
คน
มันเลิศ
เอ๊ะ
มีคน อันนี้ก็คือ ก็ตอนนี้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า pantry เนาะ
อุ้ยมีน้องด้วย
ใช่ อันนี้คือมาจากประเทศไทย งาน Ascension
ใช่ไหมใช่ไหมจำได้
จำตอนสุดท้ายอาเกนได้ใช่ไหม
จำได้
Heimerdinger ใช่ไหม
ใช่
นี่คือห้องประชุม Heimerdinger
นี
ห้องให่ญ่ทุกคน
แฮมเมริกิงกิ้ว นี่เป็นแบบ
ป้อมน้องป้อม
ทำไมดิ้งอ่ะ
ห้องทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะ
ห้องทดลองใช่ใช่
แบบสีทองทองอ่ะ
ร้องไห้แล้วนะ
โอ้หนูชอบอ่ะ
โอ้ยห้องไห้
ร้องไห้
เรา
ความฝันไง
อืม
แบบ
มี
10 ปีอะเราได้กินคำว่า10
นี่มี
ปีอะมันชื่นชอบมากเลยอะ
เย้
ที่ชุบภาษาอังกฤษคืออะไรวะลืมไปทีนี้ ที่ชุบ
ไม่ไหวกันไม่ไหว
toilet
เออ
toilet paper
ถอยบ้าทะเลไปเปิดอยู่ในตัวเหี้ยไม่ได้ฮัมเมอร์ดิงเกอร์
เห็นไหม เปเปอร์ไหม
ด
อะไรที่ทำให้
ี
มันมีบอลรถ
แผลกับตาแตกได้
โอ้จริงอ่ะปิดไป LA ก็ร้องไห้
เหรอ
มันโหดมากอ่ะนี่คือโซนนั่งกินข้าวของพวกเราเนาะทั้งหมดเนี่ย
โอ้อุ้ยโอ้โห
แต่ตรงนี้จะเป็นกำแพงที่บ่งบอกถึงการเดินทางของ SCA
อีโม
ดีไหม
จริง
นี่มีโมมีโมข้างล่าง
insert ไหมอันนี้ insert
ตัวละครพี่เป็นทีโม
จริงเหรอ
ใช่ทุกคนต่างรุมกระทืบกู
ทุกเกมทุกคนจะมานั่งกองกันตรงนี้ ถ้ามีแข่งเขาก็จะเปิดแข่งตรงนู้น
อ๋อ
เจเตอร์โคตรเท่อะ
ใช่ มีแข่งเปิดอะไรก็จะเปิดตรงนี้หมดเลยแบบเป็นเกี่ยวกับเกม
โอ้แอนไทยเจอเปิด
ไอเดีย
เก้าอี้มีความแบบว่า
เทลยาว
ปะจอร์ด
พระจอร์จพระจอร์จ
เป็นลายแบบ
อ๋อ
ยากมากเพราะว่าทุกอย่างต้อง
อันนี้อะไรพี่โจ้อะ
Riot จริง
ขอนะคือดูเป็นแบบ
อันนั้นน็อกซัส
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
เดมาเซีย
ว้า
ดิมาเซีย
ฟิลปะจอร์ด
อันนี้
ซอนครับซอนกับพีโทเวอร์
ใส่ได้อันนี้
ๆสีทอง
ชูริมาครับ
ต้องมีเอ็ม
ตรงนี้
เออ
ยังขาดไอ้
โอ้ทำการบ้าน TFT มาดีเนาะ
เป็นโลกนะผมจะขาดโลกไม่มีนะ
โอ้โห
ใครอะ
โคตรเอา
แต่ว่ายังไม่รู้รอนะ
บอกเลยว่าติด
เออ
ไม่รู้รอเลย
รอคืออะไรอ่ะ
รอรู้รอก่อนแล้วพี่
รอคือเนื้อเรื่องทั้งหมด
เนื้อเรื่องเหรอ ออกแพทเคยเล่าให้ฟังแบบเรื่องของดากินอันนี้ก็ไม่มีดากิน
พี่หมดเลย
แล้วพี่มาจากเมืองอะไรครับ
คนทำจริง
อ๋อผมมา
เดมาเซีย
ไม่อยากจะบอกเป็นกรุงเทพไหม
เดี๋ยวจะพา
โอ้โหเศร้าเลย
เศร้าเลย
เศร้า
Riot จะมีหนึ่งอย่างที่เรียกว่า Randolph แล้วกัน Randolph รู้จักแกนดอฟไหม แกนดอฟที่แบบมันบอกโฟรโดว่าแบบ keep it secret keep it safe
เก็บไว้เป็นความลับ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเห็นแรนดอลเมื่อไหร่ห้ามอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นประตูเห็นไหมเห็น แรนดอล
อ๋อสติกเกอร์
มันเป็นสติกเกอร์ที่ใช้ทั่วโลก Riot จะใช้ภายในทั่วโลกก็คือว่า
อ๋อนั่นไงแรนดอฟ
ใช่ก็คือว่าเราจะไม่สามารถเข้าประตูนั้นได้เพราะที่นั่นคือโต๊ะทำงานที่อยู่ข้างในนั้น
อ๋อ
Riot insert
ใช่แล้วข้างในนั้นคือ
อะไรฮะ
ร้านเมื่อกี้
จริงๆแล้วเนี่ยฮะเราทำงานข้างในซอน
อ๋อ
โดนใช้แรงงาน <laughs> ไม่นะแต่ว่าก็นั่นแหละครับเป็นธีมใช่แล้วข้างในห้องประชุมก็จะเป็นซอนหมด Victor Echo Urgot Ziggs อะไรอย่างงี้ก็จะธีมตามแชมเปี้ยนเดี๋ยวพาไปดูเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะหิว
อย่าบอกนะว่ามีคัพเค้กอะ
นี่ คือ pantry นี่ อันนี้มันจะเป็นโซนขนมหยิบได้หมดเลย
ฮะ
ใช่ถ้าหิวขนมก็หยิบเลยนี่มาดูนะอันนี้พูดจริงนะเนี่ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อันนี้พูดจริงคือใครมาหยิบก็ได้ขนม
เรามองไปที่ figure ข้างบน
แล้วก็อันนั้นหยิบไหม
เดี๋ยว อันนั้นเว้นไว้อันนั้นดีไหมอันนั้นเว้นไว้
มีกาแฟมีขนมอันนี้จะเป็นขนมที่วางตรงนี้จะเป็นขนมที่ Rioter ที่ไปต่างประเทศหรือว่า partner ที่อยู่จากต่างประเทศมาเยี่ยมอาจจะเอามาวางแบ่งกันตรงนี้
อ๋อมาให้อุ้ยไม่บอกเราเราซื้อ
อย่
ไม่แชร์
มา
างของ Invade อย่างเงี้ยตอนที่
ให้ เฮ้ย
Invade มาก็บูม
ผมไทย
อย่าดมมาให้
ผมไทยผมบอกเลยไม่ถึง10
ก็
นาที
จริงเหรอ
หายหมด
ถ้าแต่ตอนนี้5 โมงงานจะหนักแล้ว แต่ของไทยมันต้องมีคนเอาอันเนี้ยคือเพราะมันเป็นที่แรกสุดเนาะออฟฟิศมันเปิดตรงเนี้ยแล้วเปิดอ่ะคือ
อ่า
premiere ของ Arcane พอดี
อืม
ก็ตอนที่เมสเซจแพทนั่นแหละนั่งอยู่ตรงนั้นเลย
ก็เลยมีไวน์
เราก็เลยอยากที่จะเฉลิมฉลองไม่ใช่แค่ Arcane แต่ว่าทุกเกมที่เรา launch มาในช่วงนั้นกับ SEA หนึ่งก็คือ Valorant
อืม
ซิสเรียมาจาก LOR เนาะ
อืม
เทียคุณกูข้างบน
ใช่เพลงกู
ใช่ไหมแล้วก็ Arcane
น้องมันหกมุมมาก
ใช่อันนี้ก็เป็นผลงาน art ชิ้นแรกสุดของออฟฟิศนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบในกล้องมันน่าจะแบบขาดๆนะเพราะว่าเพลงมันน่าจะไม่
อ่า อ่า
แกเรนใช่ตัวนี้ก็เก่าแล้วแต่แบบ
ก็เว้ย
เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน
คือแพทไม่คือปกติที่บ้านแพทที่มีอ่ะแพทจะมีแต่ AD carry ไงเพราะว่าเราเป็น
อืม
carry แล้วก็จะมีแบบซับบ้างเล็กๆแบบลูลูตัวที่เราชอบอะไรเงี้ยเล็ก
ตัว อืม
อันนี้ตรงนี้สนุกครับ
เล่นเกม
ตรงนี้ก็คือเป็นห้องพักของหลายๆคนเนาะ ก็ตรงนี้เป็น Noxus เพราะว่ามันคือลานประลอง ตอนนี้เข้าไม่ได้เพราะมีแบนดอฟ
ตอนนี้หน้า
อันนี้ก็ของคนเล่นเกมตอนนั้นก็จะเป็นพวกคอนโซลเนาะ PS5 Xbox Switch อะไรอย่างเงี้ยคือเขาอยากที่สนับสนุนตอนนี้ CEO เปลี่ยน direction บอกว่ามึงควรจริงจังเรื่องเกมมากขึ้นนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงจังอยู่แล้วเขาอยากเข้าใจถึงการเล่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการแข่งภายในหรือว่าการเนี่ยมานั่งเล่นกันเมื่อก่อนมันมีตู้เกมนึงไม่รู้หายไปไหนแล้ว
ดาริอัส
ใช่ Katarina Darius
โอ้โหดาเลียสีรามครับสี
อะไรนะครับ
ใช่และนี่ก็คือ pantry ของข้างล่างอันนี้ก็น่าจะห้องสุดท้าย
โอ้ยตุ๊กตาน่ารัก
อันนี้เหมือนว่าเขาจะมี town hall หรือประชุมใหญ่อะไรทุกอย่างเลยเนี่ย
อืม
ตอนแรกสุดอะเรามีคนไม่เยอะเนาะเรามีคน30กว่าคนอะไรเงี้ยครับแล้ว Arcane เปิดพอดีแล้ว Rioter ที่ทำงานอยู่บ้านติดโควิดกันมาตลอด
อืม
แล้วมันได้มีโอกาสมานั่งรวมกัน
อืม
นั่งดู Arcane ด้วยกัน
โอ้ย
3ตอนแรกใช่ก็เป็น moment ที่น่าจะดีที่สุดอันหนึงเลยที่ได้เข้ามาทำงาน
อื ม
เออ
นะแบบทุกคนอินในสิ่งเดียวกันอะไรเงี้ย
แต่ละฉากนี้จะว้าวก็จะว้าวเนาะ
ใช่เพราะมันดูจอตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นเหมือนที่ประชุมเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาโพเดียมมาตั้งแล้วก็โพเดียมก็จะดูจอข้างบน ว่าแบบมีอะไรเปิดอยู่ในที่คนในซูมเห็นไม่เห็นอะไรเงี้ยครับ
เนี่ยไคซาตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ใช่ตัวนี้ที่จะอยู่ที่บ้านอ่ะคือตอนแรกเราจะซื้อไอเรียแล้วก็แบบล่าสุดเราอยากซื้อเกวนแต่เราไม่มีที่แล้วเว้ย
รู้สึกไหมครับตอนนี้หลังจากที่เห็นไปทั้งหมดแล้ว
อุ้ยข้างล่างร้องไห้ไปแล้ว
ข้างบนข้างบน
เงียบไปแล้ว
นะข้างบนมันแบบมันก็
เมื่อกี้ข้างบนนี่ข้างล่าง
เอาเหรอเมื่อกี้ข้างบนเหรอเออนี่ข้างล่าง
ใช่
เออ
เออแต่ข้างบนน่ะดีมากเลยตรงนี้ก็
อันนี้ก็จะสนุกสนุกแบบไม่มีอะไร
ว้าวอยู่แต่แบบว่ารายละเอียดมันยังไม่ค่อยเยอะเท่าข้าง
ไม่เท่า
อืม
บน
อืม
เอาแรงบันดาลใจไปทำงานต่อ
อือฮึ
<laughs> วันนี้ก็
ต้องมาที่นี่เหรอ
อิ่มเอมมาดูแบบบรรยากาศในฮอลล์นี้ก็น่าจะห้องอื่นก็น่าจะคล้ายๆกันแค่แบบว่ามีกิมมิคความห้องประชุมแบบมีชื่อ
อันนี้มาจากไทยโปโลตัวเนี้ยตอนอันนี้ตัว
หน้าห้องแล้วก็จะแบบแบ่งเป็นโซนโซนโซนแต่ละเมืองก็จะมีแชมเปี้ยนแต่ละตัว
แต่ ซื้อนะ
ต่างกันไป
อืม
ซื้อได้
อ่ะโยนขอบคุณสามสองไป
ขอบคุณใครดีอะ
นี่ไง
<laughs> อ๋อเออ
สามสองไป
ปริยา
ขอบคุณที่มานะจ๊ะ
คุณอิ ซาเบลอ่ะอิซาเบล่า
คุยอิซาเบลด้วย
ขอบคุณที่มา
ขอบคุณอิสเบล
ขอบคุณที่มา
อิซาเบล
ขอบคุณจ้า
อันนี้ออกได้ป่ะอันนี้ออก
อันนี้ได้
เออ
เอาได้เดี๋ยวได้
โอเค
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
Riot Resilience นะคะสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้จริงๆแล้วอิดก็เล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆรู้จักมานานมากตั้งแต่แบบว่ากดแรงด้วยกันนานมากสมัยนานมากจนแบบเห็นทีตอนแรกเป็นนักพากย์แล้วอยู่ดีนักพากย์กลายเป็น Riot Resilience ไปแล้วนะคะก็เรียกว่ารู้กันดีกว่าว่าเราแม่งมีความชอบแบบ LL แบบด้วยกันมานานมาก
นั่นคือฉัน
<laughs>
ไหนดูซิเหมือนทีโม่จริงหรือเปล่า
กัปตัน ทีม on duty เอาเห็ดไป
นั่นแหละค่ะ น่าจะจบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้
ตัดไปมื้อข้าวเลย
ข้าว ไปกินข้าวกัน และแล้วก็จบไปแล้วนะคะ กับคลิปเที่ยว Office Riot ในวันนี้ เย
เป็นอย่างไรบ้าง
้ อุ้ยดีมาก feel good มากมากกว่า feel good มาก
มาก
feel โกมาร์กเลย
feel good มากเลย แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากไปออฟฟิศ LA ค่ะ น่าจะแบบโหกว่านี้ โอ้ยจะร้องไห้ ไป
ไป
จะไปพักทานข้าวแล้วค่ะ
กดไลค์กดแชร์
ขออนุญาต ไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจกันด้วย
ยูฮู
บ๊ายบาย